หญิงเอ๋ย ล่าสุด ไปเกี่ยวข้าวไปไถนาก็เจอแต่เจ้าของนาทักว่าได้ผัวดีพะนะ ไปร้อยเจ้ามีอยู่สิบเจ้าว่าดีพี่น้อง ดีจั่งใดว่าติ ดีว่าบ่กินเหล้าบ่สูบบุหรี่ แต่ก็กินเป็นยามเป็นงานเป็นการ หญิงเอ๋ย อันที่เขาเจ้าเว้ามาทั้งเบิดก็แม่นความเพิ่นอยู่ แต่ทุกมื้อนี้ยอมรับว่าดีทุกอย่าง แต่อนาคตก็อาจสิบ่รู้
ว่าสิเป็นจั่งใด ทุกมื้อนี้หั้นบ่ มีงานอิหยังรับเบิดจ้า บ่ว่าสิเป็นงานซ่อม งานเกี่ยว งานไถ นี่ก็สิเป็นภาพรวมรวมกันตั้งแต่หน้าเกี่ยวหน้าไถนะคะ พู้นแหล้วพวกเธอเอ๋ย ถ่ายไว้แต่ปีหกเจ็ดพู้นแหล้ว ตอนนี้ก็จนปีหกแปดแล้วเนาะ เพิ่งได้มาเห็นคลิปก็เลยเอามาพากย์เสียงลงคือเก่า
ก็พอดีคิดพ้อแม่ใหญ่เลาว่าก็เลยสิมาพากย์คลิปรีวิวพ่อบ้านซะเลย สำหรับทุกมื้อนี้อ้ายนพรถไถก็ดีทุกอย่างบ่มีขาดตกบกพร่อง พาเฮ็ดพาสร้าง แต่เสียดายอย่างหนึ่งพี่น้อง พาเป็นหนี้หลายเกิน ตอนนี้ล่าสุดหญิงเอ๋ย ไปสั่งโบสั่งป้อมมาแล้ว เพิ่นสิมาติดให้กลางเดือนกุมภาพี่น้อง ก็ฮอดว่ามักรถเกี่ยวรถไถหลาย
สิเฮ็ดอาชีพใดก็อย่าหญิงเอ๋ย ต้องใจรักไว้ก่อน ย้อนไปเจ็ดแปดปีที่แล้วเนาะ สมัยนั้นเราก็เลยปรึกษากันว่าเราสิเฮ็ดอาชีพใดดี สิไปเมืองนอกหรือสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ก็เนื่องด้วยอ้ายนพรถไถเป็นลูกชายเดียวลูกชายโทนพี่น้องจ๋า แล้วก็ประกอบด้วยพ่อแม่เพิ่นแก่เฒ่าแล้ว ก็เลยพากันเลือกอาชีพเกษตร เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านเรา ประกอบกับแม่เฒ่าบอกว่าสูสิไปหาหยังไกลเงิน อยู่นำขี้หลุมขี้ดอน อยู่นำไร่นำนาเรานี่ก็มี ก็เลยพากันเลือกอาชีพนี้ พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปีนาปังปลูกมันสำปะหลัง ปลูกทุกอย่างที่ขายได้นะคะพี่น้อง พอทำไปสักพักได้สักสองสามปีเราก็เริ่มออกรถ ออกรถเกี่ยวรถไถเพื่อมาเฮ็ดของเจ้าของนะคะพี่น้อง ประกอบอาชีพจนมาฮอดทุกมื้อนี้แหละ นับมาก็เจ็ดแปดเก้าปีได้นะคะ ปรากฏว่าอาชีพนี่แหละที่เฮ็ดให้เรามีกินมีใช้ได้ ถึงสิบ่รวยหลายแต่ก็พอมีอยู่มีกิน ถามว่าอาชีพรถเกี่ยวรถไถหักลบกบเหลือหักค่าน้ำมันแล้วเหลือหลายบ่ กะเหลือบ่หลายจ้า เหลือค่าแรงขั้นต่ำรายเดือนของแต่ละคนนะคะ
คันเราไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะจ้า หักลบกบเหลือออกแล้ว คันรถเกี่ยวไปสามคนนะคะ หักลบกบเหลือออกแล้วก็สิเหลือค่าแรงอยู่ผู้ละสองหมื่นกว่า สองหมื่นถึงสามหมื่นบาทต่อปี รถไถก็คือกันนะคะ หักลบกบเหลือหักค่าน้ำมงน้ำมันแล้วก็พอได้ใช้จ่ายในครอบครัว ถามว่าเฮ็ดงานคือเป็นตารวยเนาะ ข้อยบอกบ่เลย บ่รวยดอกพี่น้องอาชีพนี้พอได้อยู่พอได้กิน เฮ็ดผสมผสานกันไปกับนาปีนาปังแล้วก็มันสำปะหลังของเรา เฮ็ดกันไปพอได้เลี้ยงครอบครัวไปมื้อมื้อ มีงานทำในครอบครัวของเรา ยามไร่ยามนาก็พากันรับจ้างไถไร่ไถนา ยามเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเราก็เก็บเกี่ยวมันสำปะหลังก็เป็นค่าแรงของเราไปในตัว ยามเกี่ยวข้าวเราก็ออกรับจ้างเกี่ยวข้าวก็มีเงิน มีอาชีพหมุนเวียนตลอดปีเลยนะคะ
ถ้าเราเจอคนในครอบครัวดี เจอเมียดีหรือว่าผัวดีก็สิอยู่กันไปได้นาน แต่สำหรับข้อยเลย ข้อยบอกแล้วว่าข้อยเลือกบ่ผิด